สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับช่องสอแสงทองการช่างนะครับ ก็เปิดรับสมัครการเป็นสมาชิกของช่องนะครับ ก็คือว่าเราอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยสนับสนุนนะครับ ก็คือจะเป็นการเลี้ยงกาแฟนะครับ ก็คือเลี้ยงกาแฟผมก็ได้ หรือจะช่วยค่าน้ำมันรถ หรือว่าจะช่วยในการตัดต่อคลิปนะครับ ก็คือมีหลายแพ็กเกจให้เลือกนะครับ และในแต่ละแพ็กเกจเนี่ยเราก็จะมีของสมนาคุณให้ด้วยนะครับ เริ่มต้นนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ ก็คือเลี้ยงกาแฟผมนะครับ การเลี้ยงกาแฟผมเนี่ยก็คือคุณจะได้สิทธิพิเศษในการมีป้ายนะครับ ในการมีอีโมจินะครับ ในการคอมเมนต์ต่างๆของช่องนะครับ ต่อมานะครับ ช่วยค่าใช้จ่ายในการทำคลิปนะครับ เนื่องจากนะครับเราก็ต้องจ้างคนตัดต่อนะครับ ในส่วนนี้ก็ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ ซึ่ง สองร้อยห้าสิบ บาทตรงนี้นะครับ คุณสามารถนะครับนำไปเป็นส่วนลดค่าวัดหน้างานได้มากถึง ห้าร้อย บาทนะครับ และต่อมาช่วยจ่ายค่าน้ำมันรถนะครับ ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน แต่ในส่วนนี้ถ้าคุณเป็นลูกค้าเรานะครับ คุณต่อเติมกับเรามูลค่า สองแสน บาทขึ้นไป คุณจะได้ส่วนลดมากถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้คุ้มสุดๆเลยครับ และแพ็กเกจสุดท้ายนะครับ สมัครสมาชิก สามพัน บาทต่อเดือนนะครับ ในส่วนนี้จะฟรีค่าวัดหน้างานสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะครับ ก็จะขึ้นจังหวัดดังต่อไปนี้นะครับ ราชบุรี นครปฐม อยุธยา ฉะเชิงเทรา สมุทรสาคร สมุทรสงคราม และสมุทรปราการนะครับ อันนี้คุ้มสุดๆนะครับ ฟรีค่าวัดหน้างานเลยนะครับ แต่สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่ชมช่องเราอย่างเดียวได้รับความรู้แล้วอยากสนับสนุนในแพ็กเกจไหนก็ได้นะครับ เราจะขอบคุณมากๆเลยนะครับ วิธีการสมัครสมาชิกนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ใช้มือถือ Android หรือใช้คอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้สมัครง่ายมากเลยนะครับ กดเข้าไปที่ช่องสอแสงทองใน YouTube นะครับ และกดเข้าไปที่คำว่าสมัครหรือคำว่าจอย จากนั้นคุณเลือกแพ็กเกจที่คุณต้องการได้เลยครับ แต่สำหรับใครที่ใช้ iPhone iOS นะครับ คุณเข้าไปที่ Safari จากนั้นคุณเข้าไปที่เบราว์เซอร์ของ YouTube นะครับ ให้คุณสังเกตที่มุมซ้ายบนนะครับ จะมี A อยู่ สอง ตัวนะครับ เอ เอ ให้คุณคลิกเข้าไปครับ และให้คุณเลือก Request Desktop Website นะครับ จากนั้นกดไปที่ช่องสอแสงทอง กดไปที่โลโก้สอแสงทอง และจะมีปุ่มขึ้นมาให้สมัครเช่นเดียวกันนะครับ แต่บางคนนะครับ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องการใช้อุปกรณ์ iOS หรือ iPhone นะครับ แนะนำให้สมัครที่คอมพิวเตอร์จะง่ายที่สุดครับ คุณสามารถเลือกในการจ่ายค่าสมาชิกผ่านบัตรเครดิต บัตรเดบิต หรือ Paypal ก็ได้นะครับ สุดท้ายนะครับ อยากขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เป็นสมาชิกของช่องนะครับ แล้วก็ติดตามช่องของเรามาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ